ไม่ออกเลยหนึ่งทีนะ
ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งครับผมครับ บรรยากาศงานวันเด็กของ
ทิเบตหรือเปล่าครับทิเบตทิเบตน่าจะทิเบตนะครับ
อบตบ้านสิงห์ได้จัดขึ้นมาจัดจัดกิจกรรมขึ้นมาให้กับเด็กๆครับผม
น้องแต้มนะครับเด็กชาย
ครับไปพี่น้องดูบรรยากาศพี่น้องดูบรรยากาศ
ทิเบตนะครับ มาเลยนะครับน้องปริมมาหรือยัง
ดูบรรยากาศ บรรยากาศการจับรางวัลครับพี่น้อง
น้องปริมมาหรือยังครับน้องปริม
บรรยากาศการจับรางวัล
น้องปริมคนไหนน้องปริมนี่น้องปริมลุ้นรางวัลเลยนะครับน้องปริมน้องปริมมาแล้ว น้อง ทิเบต ล่าสันหรือเปล่านะครับน้องทิเบตล่าสันหรือเปล่าครับมาเลยนะครับน้องทิเบตนะครับ อะไรต่อไปนะครับพานิกาข้องต้อนะครับน้องมดนะครับน้องมด พานิกาข้องต้อน้องมดนะครับมายัง อ่าอ่ามาแล้วโอ้นักแสดงด้วย ชื่ออะไร เอาเอาไปให้เขาโอเค ต่อไปนะครับเด็กหญิงอนันต์อนันต์พร ศรีประสิทธิ์นะครับน้องเนยหวานนะครับน้องเนยหวานนะครับ มาถึงแล้วมารับ มารับรายชื่อที่ผมนี่นะครับน้องเนยหวานอยู่ที่ไหนครับเด็กชาย ทิเบตล่าสันนะครับเด็กนายเด็กชายแต้มนะครับน้องอะไรครับนี่ อานันเอาไปครับ น้องไอติมนะครับสำรวยมีสัตว์นะครับน้องไอติมสำรวยมีสัตว์นะครับ โอ้ ชื่อชื่อยายเลยเลยนี่ใส่ชื่อสำรวยนี่อ่า
ไปดูบรรยากาศพี่น้อง
ร้านตัดผมหมู่ที่สิบเอ็ดมาบริการฟรีนะครับใครอยากสนใจตัดผมนะครับร้านตัดผมนะครับ
ยาว มาเดี๋ยวนี้ขึ้นขึ้นยัง ขึ้นแล้วนี่ เอ๊ะ ฮะไหนยืนยืนดิเอาเต้นเด้อ
ร้าน
เร็ว
ของหมู่สิบเอ็ดนะครับน้อง
อันไหน
นะครับ
อันนี้หนึ่ง
เด็กหญิงพิทยาพิทยาศรีนามนะครับน้องเกรซนะครับพิทยาศรีนามนะครับอยู่ที่ไหนพิทยาศรีนามนะครับ
เอ้ยไม่เป็นไรเอา
มารับคูปองที่ผมเลยนะครับ เด็กชายธวัชชัยสมศรีน้องฟางหมู่ที่สิบสามนะครับมาเลยครับน้องฟางแล้วก็น้องเกรซนะครับ
บรรยากาศครับพี่น้อง
น้องฟางน้องเกรซอยู่ไหน ชื่ออะไร
อยากได้โป่งไปเข้าแถว
น้องอะไร เด็กชายวีรศักดิ์คอยหานะครับน้องพีท ธีรศักดิ์คอยหานะครับ ธีรศักดิ์คอยคอยหานะครับน้องพีท เด็กหญิงม่านฟ้าภาษาสุขฟ้าใสนะครับ
หมอวีผมอยากได้ดิหมอวี ผมอยากได้คือกันดิครับ
น้องฟ้าใสอยู่ไหนครับม่านฟ้านะครับ
<laughs> อยากได้โป่งอยากได้โป่ง
ม่านฟ้า
<laughs>
น่าจะ พักไว้นะครับเดี๋ยว
บรรยากาศครับผม
แสดงต่อนะครับ
ทางหน่วยงานรพสตได้นำของขวัญมาแจกให้กับเด็กนักเรียนครับพี่น้อง บรรยากาศครับผม
อ่า เดี๋ยวชมการแสดงของนักเรียนนะครับน่าจะเป็นโรงเรียนบ้านสิงห์นะครับเดี๋ยว เครื่องเสียงของเราเสียงเบียดหาย เสียงเบียด เดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะจบแยกยังแยกยัง แยกแยกแยกให้เด็กเลย แยกแยกเสียก่อน หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว รอบต่อไปจะ ไม่ให้ลุ้นสองสองต่อ มันช้านะครับมันช้าอ่า ปรับปรับกันไปนะครับตามหน้างานนะครับ อ่ามันหาหาหายาก
ภาพสวยๆนะครับครับเอ
เรื่องของเรื่องมันหายากนะครับของของรางวัลเรามีเยอะนะครับมันตอนนี้
อ
น่าจะลมพัดด้วย โอเค จะให้ขนมไปพร้อมนะครับเอามารับรางวัลแล้วก็ฉีกขนมไปให้นะครับห่อสองห่อนะครับทีหลังนะครับ
บรรยากาศครับพี่น้อง
ไม่ต้องเอาลองเอาของรางวัลอย่างเดียวนะครับเอาเอาขนมไปด้วย มอบขนมไปด้วยนะครับ รายละห่อสองห่อก็ได้นะครับ
สวัสดีครับผม
ต่อไปนะครับเอาเดี๋ยว น่าจะทำการแสดงนะครับเดี๋ยวจะแจกยาวเลยพอ พอการแสดงจบนะครับก็น่าจะจะมีเงินรางวัลของเด็กเล่นแล้วก็ รถจักรยานนะครับก็โดยเฉพาะผู้ใหญ่ใจดีก็
บรรยากาศในงานครับพี่น้อง
นำของมาให้เป็นของรางวัลเยอะแยะนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าจะไม่ได้นะครับของเยอะมากนะครับ
กิจกรรมวันเด็กของหน่วยงาน รพสต ได้จัดขึ้นมาเพื่อวันเด็กวันนี้ครับผมวันที่สิบเอ็ดวันเสาร์พอดีครับ
ขึ้นขึ้นเวทีด้วยนะครับอ่าเป็นการแสดงจากโรงเรียนบ้านสิงห์นะครับราชอนุสรณ์ของเรานะครับโรงเรียนบ้านสิงห์นะครับ ไหนเจน เจนเลย